I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live.
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหาไอดีเกมคุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคาไอดีเริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลยจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นอีกมากมาย และยังเปิดบริการ 24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลย อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับ skin ใหม่ skin ไทยอีกหนึ่ง skin นะครับมีน่า Full Moon Naga นะครับผมเป็น skin ที่ผมชอบสีผมแล้วก็เคียวมากๆเลยนะ สีผมนี่สีเหลืองสวยมากๆเคียวนี่ก็เขียวมรกตนะครับผม ก็ในเกมนี้นะครับผมจะมาสอนเล่นมีน่า roam นะครับจังหวะนี้ผมลองมาเวทดูนะไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ ผมต้องตีตัวเล็กนะเพื่อจะเก็บ stack นะครับให้ตัวเล็กมันตีผมนะผมจะได้ stack ไวๆนะครับผม โอ้ แต่เหมือนเขาจะมาเยอะครับแต่เราต้องถอยให้ได้นะครับแล้วมีหน้าเป็นตัวที่วิ่งเร็ว แล้วก็มี sustain เลือดอยู่แล้วนะครับผมปั่นฟื้นฟูเลือดไปครับช็อตนี้โอเคเราก็รอดไม่ยากนะครับ มีหน้าเนี่ยเป็นตัวที่ sustain เลือดโหดมากเลยนะถ้าเกิดมันได้ปั่นนะครับ โอเคตรงนี้เราช่วย offlane เนี่ย เก็บ objective เลยนะครับผมก็เป็นมังกรเล็กนะครับ ฉี่ไม่แย่งไหมโอเคไม่มีฉี่นะครับผม ว้าวแล้วก็ตอน stack เต็มนะครับจะเป็นร่างดำด้วยนะครับผมเหมือนเป็นร่างข้างนะครับ skill หนึ่งนี่ก็ปั่นสวยมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไป กัน buff หน่อยนะครับตรงนี้ก็โถมมานะเพราะว่าอ้อยไปแย่ง buff มานะครับเราปั่นเคียวพญานาคไปครับผม อุ้ย ยากอยู่นะครับเอ้ยเพื่อนเหมือนเพื่อนจะ stun โดนนะครับเข้าไปเล่นให้เพื่อนครับผมตรงนี้ โอ้โหแต่ฉีเล่นสวยมากนะครับทีมนู้นนี่คือมาเต็มนะครับ ช็อตนี้ โหและฉี double kill ครับตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ สลิมมาครับชูดหอกไปครับผมไม่โดนนะครับ โอเค การปั่น skill หนึ่งของมีน่านี่คือมีเสียงร้องด้วยนะครับผม <laughs> แบบปลุกใจนะครับ โอเค ปั่นเลยครับโอ้โหโคตรเท่อะ เรา รีบหาเลเวล4ครับมีน่าเป็นตัวละครที่วิ่งไวมากๆนะถ้าทุกคนสังเกตดูดิแล้ว passive ของมีน่าเนี่ย ทุกครั้งที่เก็บ stack เนี่ยทุก1 stack เนี่ยจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย ปั่นเข้าไป และ skill 1มาดูดิเลือดไม่ลดนะครับถึกมากนะครับผม stack ที่เราได้เนี่ยจะได้ทั้งการที่เราตีฝั่งตรงข้ามแล้วก็โดนฝั่งตรงข้ามตีนะครับมีน่าเนี่ยก็เลย ชอบเอาตัวเข้าไปถูฝั่งตรงข้ามมากๆให้ฝั่งตรงข้ามตีนะครับผม skill 1ตอนอัปเกรดนะคือจะปั่นเป็น damage จริงด้วยนะแล้วก็ดูดเลือดโคตรแรงนะครับ แรงกว่าแบบไม่อัปเกรดนะครับผม skill 2ก็สามารถดึงฝั่งตรงข้ามเข้ามาได้นะครับ มันจะเป็นแบบตัวที่บังคับฝั่งตรงข้ามสู้นะครับ เดี๋ยวดูไวโอนะครับผมมี flick ครับผมตรงนี้เกี่ยวเข้ามาครับ และกด ulti ครับผม ulti เนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตีเรานะครับ แล้วก็จะตีเราเบาลงด้วยนะครับตรงนี้เดินใส่ต่อเลยครับผมเล่นมีน่าจะต้องดุดันหน่อยนะครับ เดินใส่เดินปาดครับผมปาด2ทีครับก็ดึงเข้ามาตรงนี้ครับผม ไล่ต่อครับ ว่ายังไง ว่ายังไงแต่ว่าผมไม่มี flick แล้วและก็สลิมเก็บ kill ไปครับผมเป็น double kill นะ หูเล่นโคตรมันอ่ะมีน่าคือบวกยับเลยนะครับแต่เลือดแทบไม่ลดนะครับผม เป็นตัวที่ sustain เลือดโหดมากนะครับ และได้เห็น skill ulti ไปแล้วใช่ไหมครับเอฟเฟกต์นี่ก็คือสวยเลยนะครับผม skill 2ก็สวยนะครับ ก็สมราคานะครับผมราคาแพงนะก็เอฟเฟกต์ก็ต้องสวยหน่อยนะครับ เหมือนข้างบนจะมีประเด็นนะครับเล่นมีน่าเนี่ยเราต้อง กล้าเล่นหน่อยนะครับเล่น aggressive หน่อยนะครับผม เพราะว่ามีน่าเนี่ยมันต้องเดินใส่ฝั่งตรงข้ามนะไม่งั้น ตัวมันไม่มี Impact นะครับผมนี่ตอนนี้เราเก็บ stack เต็มครับแล้วปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป <laughs> ปั่นเข้าไป2ที damage จริงเข้าไป800นะครับผมยังไงลิเลียโอ้โหโอ้ยไม่เจ็บเลยเพื่อน เดินมาใส่บนต่อครับ ผมคิดว่า ถ้าเราเดินกลับกลางได้ก่อนจะดีมากนะถ้าคิกซี่เดินอยู่กับเราด้วยเนี่ยเราอาจจะได้ฆ่านะครับ โอ้ลิเลียไม่ได้เดินบนนะ เรารีบช่วยคิกซี่เคลียร์นะครับ มีน่าเป็นตัวที่ค้ำเลนโหดอยู่แล้วนะครับผมมันไม่ค่อยกลัวอะไรนะ เพราะว่าต่อให้มันเจ็บไปนะครับมันก็ไปฟื้นฟูเลือดได้นะครับอันนี้ก็เป็นการเก็บ stack แล้ววิ่งนะวิ่งโคตรเร็วนะครับเจอใครก็สามารถปั่นได้เลย2ทีนะครับดึงเข้ามาครับจะไปไหนและคอเกี่ยวเข้าไปอีก1ครั้งนะครับผมไม่รอดนะครับสำหรับเซเนียล อ้อยจะเข้านะครับผม ulti ไม่มีนะเราก็ติ๊กบอกเพื่อนไปนะครับ มีน่าเนี่ยมันเป็นแท้งที่ดึงคนได้ดีมากๆเลยนะแบบดึงคนให้มาเล่นกับมีน่าเพราะว่าเราเนี่ยจะเดินใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบบนี้เนี่ยเดินโซนสูงๆนะทำให้ลิเลียเนี่ยเดินกลับกลางยากๆนะครับ แต่ว่าอ้อยเนี่ยเหมือนจะ เข้าไปซัดเขาในป้อมนะครับและข้างบนเนี่ยคือโดนไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเขาเดินกลางกันเยอะมากนะครับ และบนเนี่ยน่าจะได้ป้อมด้วยนะครับผมเพราะว่าไวโอนี่อยู่คนเดียวนะก็เลยโดนลุมไปนะครับเราต้องรีบไปช่วยเพื่อนนะครับช็อตนี้ คิกซี่เดินมาหาเราครับผม เราคอให้ครับคิกซี่รอดนะครับผมตรงนี้ดึงคนไว้กับเรานะครับแล้วปั่น3ครับผมตรงนี้ได้เลื่อนมา1,000นะครับแล้วไป1ครั้งได้มา400นะครับ เราไล่เซฟิตออกไปเลยนะครับแล้วสลิมเนี่ยเข้ามาเก็บแบบชิวๆเลยนะเพราะว่าเขาจ่าย skill ไปกับคิกซี่แล้วก็ผมหมดแล้วนะครับผม carry ก็จะเล่นง่ายมากๆนะครับ ข้างล่างนี่คือเจ็บมากเลยครับผมอุ้ยสไลด์ไม่โดนว่ะตรงนี้เราต้องเอาให้แล้วนะครับ มี flick นะครับผมค่อยๆเล่นไปครับแล้ว shutdown ครับผม ห้าวนะใช่ไหมเองเกมนี้ผมเจาะเป็นเกาะไฟนะแบบผมว่าผมชอบเอาตัวเข้าไปถูฝั่งตรงข้ามนะเกาะไฟก็เลยจะตอบโจทย์กับผมมากๆนะครับ ปั่นเอาเลือดครับผมปั่นเอาเลือดครับผมอุ๊ย รอดไหมทุกคนกด ulti ครับเพื่อจะถึกนะครับกลับไปปั่นเอาเลือดนะครับแล้วกดล้างวิ่งออกมาครับผม เถียงเข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับอุ้ยโอเคยังรอดเฉยเลยนะครับผมตรงนี้ กะจะเล่นสุดให้สลิมนะครับผมให้สลิมได้ยิงนะแต่ว่า รอดนะครับ โอ้ เป็นตัวที่น่ารำคาญมากๆนะครับและเอฟเฟกต์ warp เลยครับผมโดนตีขึ้นครับโคตรมัน เอฟเฟกต์ warp สวยมากนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดมีน่าเนี่ย เราได้ปั่นเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตายยากมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยแบบกลับไปเถียงไวโอด้วยนะปั่นเอาเลือดขึ้นมา900เลยนะครับผม เพราะว่าตอน passive เนี่ยเราจะวิ่งไวพอเราวิ่งไวเนี่ยเราจะเข้าไปปั่นง่ายนะครับ ก็ถ้าเกิดเล่นแท้งอะไรแบบนี้นะครับเราควรจะศึกษา meta ด้วยนะเพราะว่าเราจะ คำนวณ damage ได้นะครับว่าเรารับ damage ตรงนี้ไหวไหมนะครับผมให้ศึกษาข้อมูลตัวใน meta เยอะๆนะครับ ช่วยได้นะช่วยได้ทำให้เราเนี่ย รับแท้งได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะรอดได้ด้วยนะแท้งที่ดีเนี่ยคือเข้าไปแท้งได้ด้วยนะครับแล้วก็รอดด้วยนะครับผมไม่แจกนี่ก็คือดีมากนะครับแต่ถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะครับใครอยู่ตรงนี้เนี่ยเซเนียลนะครับผม เดินตามนะครับเนี่ยเราเดินไล่นะ <laughs> เซเนียลนี่น่าจะรำคาญผมมากนะครับผม เดินอ้าวกิ้งแล้วเหรอปั่นปั่นอีกหนึ่งครั้งปั่น2ทีครับ ไปเลยครับผมลงหลุมไปเลยนะสำหรับไวโอเลตนะฮะ ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไม skill 1ถึงปั่นได้2ทีนะ ก็คือ skill 1เนี่ยมันมี cooldown อยู่แล้วนะครับแล้วเราได้ passive นะเท่ากับว่าเราได้ปั่นฟรี1ครั้งแล้วก็ใช้ปั่น skill 1ที่มันยังไม่ cooldown นะครับเสียดายผมมี skill 2นะไม่งั้นเนี่ยอาจจะได้นะครับ แต่ว่าเขาเสียตัวแข่งมาแล้วนะครับผม ผมเอาพลังแฝงที่ถึกในป้อมด้วยนะครับก็เลยกล้าเข้าไปเล่นในป้อมนะตอนนี้เรามี flick ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเข้าครับผมเพื่อนเข้าก็ต้องเข้าครับ โอ้ไม่เป็นไรเอาเซเนียลก็ได้ครับผมตรงนี้ โอ้ยเพื่อนรอดหมดด้วยนะครับผมก็ดูจังหวะดีๆนะ ตัวเราเนี่ยมันจะพอค้ำให้เพื่อนได้นะครับค้ำได้นานด้วยแหละนะครับผมถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ย ยังไม่ออกตัดเลือดสักทีนะครับ แล้วก็เป็น roam ที่แบบว่าผมมองว่ามันค่อนข้างดันเลนด้วยตัวคนเดียวได้นะดูดิ โอ้โหฟื้นฟูเลือดโคตรโหดนะ passive อะ ดูดิ เลือดเต็มแล้วไม่ต้องกลับบ้านนะครับปึ๊บ เต็มหลอดฮะ เอายังไง มาสิ มาสิเพื่อนไหวกับผมหรือเปล่าแค่นี้แหละ แค่นี้แหละผมบอกเลยว่าฟาเซฟิตไม่ไหวกับผมนะ คือมันโดนผมปั่นเรื่อยๆแน่ๆนะครับ คือตอนนี้นี่เรา tank shield เลยนะ เดี๋ยวชิ้นต่อไปจะขึ้นเป็นไกอาร์นะครับ item ที่จะเร่ง move speed นะครับให้เราวิ่งได้ไวขึ้นกว่านี้นะครับ บอกเลยว่าวิ่งไล่ใครก็ทันนะครับขอปั่นฟื้นเลือดหน่อยนะครับผม มี passive ก็ปั่นไปเลยครับฟื้นเลือดครับ ไม่ต้องกักนะครับผม ข้างบนครับ ฟิกไม่มีนะเพื่อน อุ้ยออยเลนว่ะทุกคนออยเลนก็ต้องไปนะต้องสอนเพื่อนต้องรับเพื่อนและคอยเพื่อนและผม ไหวอยู่ไหมมีล้างนะครับล้างออกมาครับวิ่งออกมาครับผมและยังรอดนะครับ โอ้ไม่ตายอีกที เพื่อนเอามังกรนะครับตรงนี้ น่าจะไหวชิวแล้วนะ เคลียร์กลางเลยครับ ก็เกมที่ผมเล่นในตอนนี้ก็น่าจะเป็นแรงค์ประมาณ78 77 78 ดาวนะครับผมก็ supreme กลางๆแล้วนะครับ ยืนโซนให้เพื่อนแบบสูงๆเลยนะดูดิใครจะกล้ามากันป้อมบนนะ เข้ามาก็เจอด่านก่อนนะครับผมด่านตรวจนะจะเดินผ่านตรงนี้ก็ต้องอ้าวไปได้ไงวะน่ะ ไปได้ไงวะน่ะ มีด่านอยู่นะเพื่อนมันมีด่านอยู่ไปได้ไงไปได้ไงล่ะ มองข้ามผมหรือ อ๋อจะตีป้อมไม่ได้ stack นะครับผมจะได้ stack เฉพาะตี creep กับตีฮีโร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยขอเปิด music หน่อยนะครับผม โยกไปฮะแต่เดี๋ยวก่อนมันเดี๋ยวเขาหาว่าเรา toxic นะครับ ผมแค่จะเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังเฉยๆ นะครับผม โอเคก็ GG นะครับผมเกมนี้จบโคตรไว คือถ้าเกิด ผมมองว่า ผมได้ทำให้ทีมเล่นง่ายมากๆนะเพราะว่าเข้าไปรับ damage เข้าไปแทงเข้าไปล่อ skill คือเราเอา skill ไว้หมดแล้วอะเพื่อนก็เข้ามาก็แค่แบบมาเก็บงานเฉยๆนะครับอุ้ยคะแนนอันดับหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ได้ เหรียญเงินมาด้วยนะครับ ว้าว MVP อ้าว อะ เมื่อกี้นี้มันบอกผมคะแนนอันดับหนึ่งแล้วทำไมมันเป็น สลิม MVP อ่ะผมงง <laughs> เกมแม่งหลอกลวงคนดูจัดๆนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรอ๋อคะแนนมันก็เท่ากันเลยนะ 10.7 นะครับเขาก็ 10.7 นะ โอ้โหแต่ผมรับ damage ไป44อ่ะ เรียกได้ว่ารับไว้หมดแล้วอ่ะ <laughs> เพื่อนก็แค่เข้ามาก็คือแบบเข้ามาฆ่าอย่างเดียวส่วน damage ที่ผมรับหมดสกง skill นะครับ คือผมบอกเลยสลิมเล่นง่ายมากๆนะเจาะไม่ถึงสลิมเลยนะคือเราค้ำข้างหน้าไว้หมดแล้วนะครับตัว damage ที่อยู่ข้างหลังเราแค่จ่าย damage ให้ได้ก็พอนะครับ คือผมมองว่ามีน่านี่คือเป็น roam ที่ค่อนข้างเถื่อนมากๆเลยนะ เพราะมันไม่มีใครอยากยุ่งกับเราครับคือเราเดินเข้าไปแค่เอาตัวเข้าไปถูเกาะไฟก็เผาแล้วแล้วได้ปั่น skill หนึ่งอีกปั่นปั่นปั่นอยู่งั้นน่ะก็กดเลือดฝั่งตรงข้ามเราได้เลือดฝั่งตรงข้าม <laughs> และเราก็ฟื้นฟูเลือดตัวเองนะครับผม มันเป็น roam ที่เถื่อนจัดเลยนะผมเล่นแล้วผมรู้สึกสนุกมากๆนะครับมันโซนดีนะครับสำหรับมีน่านะแล้วก็เป็นตัวที่วิ่งไวนะครับผมคือถึงมันจะไม่มี skill แบบเคลื่อนที่นะแต่ว่ามันเป็นตัวที่วิ่งไวนะครับวิ่งเข้าไปดึงเนี่ยคือแบบแป๊บเดียวถึงตัวนะครับผมว่ายิ่งมี flick ยิ่งโคตรน่ากลัวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่นมีน่าใน patch นี้นะครับผมกับ skin ใหม่นะครับโคตรเท่ skin นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับและใครที่ต้องการ support ผมเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นนะครับลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ